สวัสดีครับผมวัฒนากสู่สายฝนเฮงๆนะพี่น้องเนาะนะครับผมมื้อนี้เฮามาตามแรงไม้นะครับได้ยินข่าวว่าเพิ่นถือสามตัวนะครับผม
เก้าสองสองเก้า ลืมกด
ฮะ
แกให้มาเลยเม็ดเดียวหางเดียวคือเก้าสอง
พ่อรถขนผี
แมน บนอย่างเดียวแกว่า
บนอย่างเดียว
เออไปเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา
สามตัวเลยใช่ไหมเนี่ย
ตามโอ๊ยสองตัว
สองตัวเหรอ
เจ็บซี่เด้อทุกคนอยู่ดีไม่แห้ง
หยาบ้องวันนี้
หยา หยาบ่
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 เก้าสองบ่ต้องกลับ
อืม
ถือหลายบ่พ่อ
ไป หมดแสนกว่าอยู่บ่
โอ้
เออ
โอ้ยแสนหมดแล้วว่ะ
แสนกว่า ได้อยู่
แสนกว่ามันเนี่ย
แสนกว่าหมดละ
เออ
อาคนเต็มบ้านเลย
เอาบินไปให้เขาให้ลูกไปเอาเงินจนเขาว่ากล้าเอามาให้ว่าให้มันน่ะเขาเจ้าว่าใจว่าให้
เออ
ไปก็ ไปก็พ่อ
เนี่ย
เจ้ามือไม่กล้าจ่ายเลยผมว่า
เออเนี่ยกระเป๋าเงินไปให้ผมโยใส่ให้ลูกชาย
อืม
ให้ลูกชายเอาเขาเจ้าบ่มั่นใจ
เออ
เขาเจ้าว่าให้เจ้าเมื่อว่าใจเลย
โอ้
เจ้ามือมาใจหอดบ้าน
แต่ แต่ฮอดบ้านว่าหั่น
โอ้เจ้าบ้านมันแล้ว
เป็นยังเขาประกาศให้เงินได้มา
ย่านลูกชายเอาไปทะเลทลายทั้งเงิน
โอ
มันหลายเงินมัน
เงินเงิน
้
หลาย
หลายมันสิยากคอยอีกสั่น
โอ้โหสามงวดแล้ว
ได้หลายปานไหน
คอยได้เสียสองสองเด้งอยู่เด้สั่นแล้วว่ะ
ลงวดเนี่ย สามงวดแล้วเว้ย
ได้จักแสนได้จักแสน
ว่าแสนกว่าบาทเนี่ยนะ
โอ
เอ้
แส้นเศษแสนเศษ
ยแสนกว่าบาท
ครับครับครับ
หงาคักจงคุณพ่อ
ครับว่า
สุดยอดเลย
เลขได้มาแต่วันที่สิบแปด
เออ
เลขเก้าสองสองเก้าน่ะ
แมนอยู่
ซื้อเลย
เออ
เลขกองสลากเขาก็ให้มาอีกเมื่อเช้าเนี่ยไปเบิ่ง
ไหน
มันตรงกับความฝันอีกทีเวีย
นี่แล้วมันออกมาให้เบิ่ง
โอ
ซื้อตัว้นี้อะไรก็ซื้อขึ้นไปนี่
โอ้สามตัวเลยพ่อน่ะ
สามตัวซื้อได้สามตัวเนี่ย
ถึงสามตัวหมด
เลขกองสลากบอกพ่อ
เลขกองสลากเขาให้มาเลย
โอ้
อืม
เขาให้มาแล้วกันเลยเขาฝันได้ที่ตรงกันเป๊ะ
ครับ
มาจากสามสายมาให้ได้สามสายตรงกันบ่บ่ตรงก็ต้องซื้อ
เออ
นี่สายที่สามมาถือเนี่ย เนี่ยเก้าแปดศูนย์เก้าห้าศูนย์สองสองห้าโบมีศูนย์เลย
มันออกเจ็ดสอง
ครับ
อืม
ไอ้จังไรก็โบมี
อ่าหยาคักเลยนะพ่อเนาะ
เออ ไฟอูดก็บอก เลขศูนย์น่ะเลขหนึ่งก็บ่มี
แต่ว่าแปลกว่า
<laughs> เลขแปดก็บ่มีประกันให้เลย
พ่อพ่อมั่นใจว่าบ่ต้องกลับเนาะ
บ่บ่ต้องกลับ
บนอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียวไม่มีร่าง
โอ
ก็ยัง้บอกอยู่มันนั่นเนี่ย
ย
เขามาขายลอตเตอรี่สองเก้าเขาว่าเอามือนั่น
เมื่อนั้นเจ้
อืมเออพ่อบ้านอ่ะ
ก็มักมักเข้าสอง
มัน
เข้าสองครับ บอก
อืม
โอ้สามงวดแล้วเขาเนี่ย
แค่นั้นเลย ซื้อเลย
กี่งวดนะพ่อสามแล้ว
นะ นี่งวดที่สาม
งวดที่สาม
งวดทันซื้อ ซื้อสองเก้าเจ็ด
เออสามตัว
มันออกเก้าเจ็ดสอง งวดต่องวดมาหัน
เออ
เออ
สาม
ไว้
เนี่ยนี่มา
ตัวสามงวดติด
อืม แล้วงวดนี้มึงเสร็จจับจุดได้แล้วมึงจะไปหดใส่
เออ
กูจะจงกินยักษ์ให้ได้
เนี่ย <laughs>
<laughs> ยักษ์มันต้องกินกูกูกินยักษ์อย่างเดียว
ยุมยักษ์ยุมกินยักษ์อ่ะ
ป๊าด
เดี๋ยวเจอกับกูนั่นแหละ
เนี่ยนะ
นู่นน่ะโอ้โห
ตอนซ้อมว่าเขาเจ้ามาถามหลายโทรมาถามสายนะโทรมาบอกเขาเจ้าปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยให้มัน
โอ
ใน้บ้านคือกันบ้านดงนี่คือกันเอามาเลยสองเก้าเก้าสองไม่มีร่างบนอย่างเดียวหยู
ครับ
หยุม
หยูม
หยุมหมดเลย
หอบโพ ปีนเป๋าซื้อรถ
โอ้
มีร้อยบาทสองร้อยบาทก็ซื้อเลยเขาตกทุกข์ระยะเลยว่า
เบิ่งกล้องไอ้เบิ่งกล้องเออ
มุเจ้าสิมันตาปากได้
ห้ามยิ้มเด้อ
ครับ
เอาควายเอาของควายไปซื้อน่ะ
แก้วว่าดีปานใด
ปีนกระเป๋าเลยบอกพ่อ
ไปหรือเปล่าซื้อเลยมีสองร้อย <laughs> ไม่ต้องขอเมียมันยากเลย บอกเขาเจ้า
แต่ว่าง่าย
โอ้
เขาเจ้าชี้จักรยานชี้สามล้อชี้รถ
เหมือนพันพันกว่าบาทโอ้ก็ทานแล้ว
พิกับพุ่นนี่มา
เออ
โทรมาจากทางระบวชซุ่มสองก็โทรมา มาซื้อมาอยู่ค่าน้ำหมู่บ้าน
โอ้ แสดงว่าดังคักเลยดินี่
อืม
ให้ไปเลย
เออ
ปล่อยให้เลย
อืม
แล้วสิบอกซื้อเอาซื้อหกสองเก้าเก้าสองหก
ผู้ใดเชื่อมเราถือว่าแล้วเมื่อวันเนี่ย
ซื้อเลยแล้วก็ซื้อสองเก้าอ่าสองเก้าเก้าสองป้องกันหกกับเก้ามันมาตัวเดียวกัน
เอาพ่อลูก
ว่าขึ้นหัวลงบอกแค่นั้น
ลูกขอถามเนี่ยไอ้รับกองสลากพ่อนี่เขาจะมาก่อนเลขออกเลยครับพ่อ
มันออกมาเมื่อเช้านี้เขาให้มาแล้วเมื่อเช้านี้ มือเลขสออกจังมือเนี่ยมือเมื่อเช้าเลยเบิ้งเลยช่วงระยะตีห้า
เขาเขาจะให้พ่อมาใช่ไหม
เอาสออกมาเลย
โอ้
หน้าตาใหม่ๆอ้อๆอ่า
เออ
อืม
จะจะเปลี่ยนเศรษฐีรุ่นใหม่มาแล้วท่าน
เดาอะ เออแค่บอกบอกที่
เศรษฐีรุ่นใหม่
เขาที่บอกเลย
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาตามพ่อวันออกอีกรอบ
อืม
เออ
นึงนะพ่อเนาะ
อืมโอ้
บาดนี้
ว่ามันบ่ได้มาเนาะ
มันที่ภาพมันปั๊บมันที่เป็นตีตาล่างมาแบบนี้เดี๋ยวเทียได้เบิ่งนะ เดี๋ยวเทียได้เบิ่ง
เออ
อืม
มันจะออกมาแบบนี้เลย
อืมปากกาปากกา
วงล้อมันที่หมุนอยู่ของมันเอง
เออ
อ่ะ
มันที่หมุนไปของมันเอง
ปากกาแล้วไอ้ไอ้เขียนแล้วยกยกยกกล้องเพิ่นได้เออยกแต่กล้องเพิ่นในเพิ่นเห็นน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเทียได้เบิ่งนะ เทียได้เบิ่ง
นี่ปากเฮ้ยปากกาใหญ่เราเขียนพ่อพ่อ
อ่า
มันมันมันที่เป็นลักษณะแบบนี้
ปากกาใหญ่รถพ่อ
ใหญ่เยอะ
อ่
มันที่เป็น
ใหญ่บ่
า
ลักษณะแบบนี้
เออของพ่อก็ใหญ่
อ่า
เดี๋ยวมันที่เป็นลักษณะมีเลขห้าตัววันนี้
มีเลขห้าตัวเองบอกพ่อ
เลขห้าตัวจับเอาเนี่ย
อ่า
แล้ววงล้อตัวบอกยังไงมันที่หมุนอยู่เนี่ยมันที่เป็นเลขอยู่นี่เป็นเลขเบิ้ลเนี่ยมันที่หมุน
อ่า อ่า
โอ้
หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปั๊บมันหยุดจ้ะ
ยกแต่กล้องไอ้ยกแต่กล้องดู
มันที่ภาพเปลี่ยนปุ๊บมันจะออกมาเลยตัว
เออ
ไอ้ว่าตัวนี้เป็นเจ็ด สองเนี่ย
เออ
เจ็ดสอง ยังเดี๋ยวเดินเบิ่งเบิ่งยังไงเนี่ย เดี๋ยวเสียอะไรเบิ่ง
ครับครับ
มันจะออกมาเลย
สาม
เจ็ดสองหก นี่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  นั่นแหละ เจ็ดสองหกเนี่ยเนี่ยมันที่แปลมาแบบนี้
อืม
ตัวนี้เป็นเก้าบาท
อืม
ตัวนี้เป็นสาม จับจุดไปเลยเลขจับจุดไปเลย
ยกแต่กล้องไอ้
ตามงวดที่ว่าต้องจับจุดได้
ไอ้
โอ้
ยกแต่กล้องด้วยยกแต่กล้องด้วยเออ
ออกเป๊ะเลยเนี่ย
เป๊ะเลยบอกว่า
จะไหลจะจันละ
เห็นไหมเนี่ย
นั่น
เนี่ยชัดๆเลยเห็นไหม
เออจะละจะละ
เอานิ่งนิ่งๆนะพ่อนิ่งๆไว้พ่อ
ชัดเจนเลย
แมนแมนยกแต่กล้องนั่นละเออ
มันออกมาแบบนี้เลยงวดก้อนนี้กัน
นั่นละยกแต่กล้องเพิ่นอ่า
พ่อขีดขีดสามตัวให้ผมเนี่ยมันเข้าตัวไหนนะ
โอ้ยกูดังไปได้ละปะนะ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวคิดสามตัวว่ะ
อ่า
เออ
วงวงกลมมาเลยก็ได้เนี่ย
วงกลมเลยพ่อ
อ่าอ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวงกลมมาเลย
เอาตัวไหนไอ้เขียนเลยผมกองคอตัวไหน
เนี่ย
โอ
เข้าหมดเลย
้
ยกแต่กล้องกันยกแต่กล้อง
เนี่ยเนี่ย
ยกยกขึ้นนะพ่อยกขึ้นนะ
แมน เออ ยกกับพี่พร้อมยกกับพี่พร้อมพี่เออพี่น้ำ
เห็นไหม
เออยกมาเรื่อยเออ
มันที่แบบนี้เลย
นานแล้ว
คักแต่ละพ่อ
เนี่ย
เนาะ
ลูกที่ผ่านมาบ้าเนี่ย
เออเออเออ
ว่ามันออกมาเอาออกเก้าเจ็ดสอง
ครับ
เดี๋ยวเทียบในเบิ้งเนี่ย ต้องต้องต้องเอาไว้ครับตัวนี้
อ่า
นี่เดี๋ยวเทียบในเบิ้งเนี่ยมันที่
อ่า
พ่อจะได้ตลอดเลยดินี่
เป็นแบบนี้
ออกออกสองวันแล้วตัวกัน
เนี่ย ตัวนี้สิเป็นสอง
น่ะ
อ่าตัวตัวนี้เป็นเก้าเอ้ยมันมันบ่ชัดเจนเนาะ
เอาหน้าไหมเอาหน้าไหมพี่
เดี๋ยวจะเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่
เฮ็ดไหมเฮ็ดงามๆเฮ็
เออ
เดี๋ยวจะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้ดีๆไหม
ดงามๆเฮ็ดงามๆเฮ็ดงามๆ
ตอนนี้คนมาติดตามนะ
มันมันมันต้องจำ
เออ
พ่อถูกเป็นแสนเลย
จุดมันเด้ เนี่ยหั่น
อืมเอางามพี่งาม
เดี๋ยวตัวใหญ่เลยเด้ตัวใหญ่ให้เลย
บ่ต้องสั่นได้ใจเย็นๆเงินก็ได้แล้วเออ
เนี่ย
จังไดก็เนี่ยย่างเลยบ่แรงน่ะ
อันนี้นี่อันนี้งวดนี้แหละเด้อเนี่ยอันตัวนี้งวดนี้เด้อนี่เด้อ
เขียนงามพี่เขียนงาม
เออ
เนี่ยเนี่ยงวดนี้เด้อนี่เด้อ
เออวางหน้ากล้องคนเด้อทุกประเทศจากหลายประเทศเนี่ยนะ
ตัวนี้เป็นสอง
อ่า
ตัวนี้เป็นเก้า
อ่า
ตัวนี้เป็นเจ็ด
อ่า
เนี่ย ตัวนี้มันอย่างวะ ตัวนี้เป็นแปด
อ่า
ตัวนี้เป็น เป็นสี่
อืม
นี่งวดงวดมาหันเนี่ย
ครับ
อ่า
นี่นี่นี่พอมาซื้อเก้า เก้าเออบ่แม่นอันซื้อสองเก้าเจ็ดมันออก เก้าเจ็ดสองมันออกมันออกขึ้นเป็นที่นี่มันออกมาที่เนี่ย
เก้าเจ็ดสอง วงกลมไหม
โอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่อ่า
เนี่ย้มันออกมาที่
อืม
เนี่ย งวดเก้าห้ามันสิแปดเก้าห้าอยู่นี่
อืม
เป๊ะสามตัว
อืม
ครับ
บาทนี้งวดนี้เด้อบาทนี้งวดนี้
เออวงกลมไหมพี่บัดนะ
งวดนี้ตัวเจ็ด
อ่า
เออเจ็ดได้เด็ดนะ
อ่า
ครับ
ตัวนี้เป็นสองอยู่กลาง
อ่า
ตัวนี้เป็นหก ตัวนี้เป็นเก้า
อ่า อ่า
ตัวนี้เป็นสาม
อ่า
นี่งวดเนี่ย
วงกลมไหมพี่วงกลมไหมน้ำเนี่ย
นี่งวดเนี่ย งวดนี้เนี่ย
เอาไอ้ยกขึ้นมาเถอะ
นี่งวดที่สี่เนี่ย
มาพี่พร้อม
โอ้งวดที่สี่
งวด งวดที่สี่พลาดงวดเดียว งวดศูนย์หกก็หนึ่งหก
พี่ยกพี่พี่ยกพี่น้ำเออที่นะเออยกไปที่เออ
เนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละเอาออกมาเลย
นั่นแหละ นั่นแหละเออ
เลขวงล้อมันที่หมุนไปของมันดิ
เออเออ
โอ้เราแน่นอนดี
มันที่หมุนไปหมุนไปหมุนไปของมันเอง
ครับผม
หมุนไปมาหยุดปั๊บเปลี่ยนภาพปั๊บออกมาเลย
ครับพ่อ
เออ
ดวงเราเป็นรถซับคนเลย
เออ
แก
นี่แหละมันเป็นแบบนี้แหละเนี่ย
โอ้แม่นแม่นเนาะพ่อ
ดวงเราจบรถเรานั่นแหละ
ต้องรอให้เขาส่งมาให้ก่อนนะพ่อเนาะแล้วบวกกับความฝันพ่อเนาะ
แมน แมน
แมนโนกแมนดีเลย
อุ้ยแม่นเนาะความฝันพ่อก็แม่น
แมน แมน
แมนแมน
ไว้วัดจับว่างวัดกว่างกระลักหมุนพอดีเลยเนี่ย
โอ้
หยุ่มเลยยังว่าอ้วนเลยว่าเมื่อนั้นเนี่ย หยุ่มเลยซื้อเลยสองเก้าเก้าสองอ่ะ
แล้วที่ดวงมันจับได้กันกับความฝันเนาะ
สองเก้ากับว่าแม่นกองสลากหมุนไว้ท่าแล้วว่าติพ่อ
เอ้ยเลขมันบ่มีหนึ่งยังว่า
เออ
ศูนย์มันก็บ่มี
เลย
นะ อ้าเจ้ามันใส่เลขกัน
อืม
โอ้ยคืออยากซื้อแล้วลองสิ
เออ
บ่บอกเขาเด้
เฮ้ยพ่อบอกว่า
บ่บอกเด้
อืม
คืออยากซื้อก็ซื้อไปซะละ
เออ
มันขี่ขี่ชกป้องอะไร
ยังก่ออีหยังก่อจียังก่อพ่อ
เออ ขี่ขี่ไปป้องมาหัดป้องนะ
โอ้
อยู่ที่กว้าง
ตรงตรง
งวดว่าหันเหยียบเหยียบคอย โอ้ยเงินบ่หน่อยเลยว่าหันซะ จนคอยใจอ่อนนะ
อืม
มาเบิ่งตัวกลับโอ้ยเหล็กเราก็จะขัดเลย
อืม
เดี๋ยวนี้ดังเลยไหมล่ะใช่น่ะ
งวดนี้
อุ้ยดังคักเนาะพ่อเนาะ
ดังเลยเดี๋ยวนี้ดังแล้วทั้งที่นี่แหละ
พ่อ
อืม
พระเจ้าซุ่มเขาเจ้ามาเล่นน้ำนะ
พ่อถือเท่าไหร่นะ
ไม่แสนกว่าบาทอยู่งวด
โอ
อื้ม
งวดนั้นเลขสามตัวสองห้าร้อย
ก็ชื่นใจแน่เนาะพ่อเนาะ
เออสามตัวเลยบอกพ่อ
แล้วงวดมาหันมึงก็
เออ
ซื้อซื้ออัน ซื้อสองเก้าเจ็ด
ครับ
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยเลย
เออ
โอ้ยมันมันเป็นเลขสี่สี่ชุด
ครับ
มันซื้อบ่เบิดคันซื้อเบิดเออ